ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในช่อง MSRKZ นะครับผม วันนี้เราอยู่กันในแมปแฟชั่นน่าเกลียดนะครับ เดี๋ยวมันแล้วมันน่าเกลียดยังไงอะ เฮ้ยหมดหมดเวลาตกแต่งเดี๋ยวยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยอะ เอ้า เดี๋ยวผมยังไม่ได้แต่งตัวเป็นอะไรเลยอะ อ๋อมันก็จะมีกรรมการให้คะแนนใช่ไหม แล้วผมยังไม่ได้แต่งตัวอะไรเลยเว้ย อันนี้คนแรกใครอ่ะ เอาไอ้นี่ก็แต่งมาแค่หัวแดงเฉยๆนี่ ดูซิกรรมการจะให้กี่คะแนนอ๋อเราเป็นกรรมการใช่ไหม เอาไปสองแล้วกัน เองก็ดูไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะ โอ้ยอันนี้จะเต็มเลยว่ะ อันนี้เขาอลังการชิปเลย เอาไปห้าเลยแล้วกัน แล้วมันมีเสียงหนูอะไรจิ๊ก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 ตลอดเวลาปะเนี่ย เฮ้ยมาอีกแล้ว โอ้ก็ก็สวยอยู่นะเอาไปสามแล้วกันแต่มันไม่ค่อยน่าเกลียดเลยอะ เอาไปสองได้ไหมเออไปสองแล้วกัน มันต้องน่าเกลียดดิแบบเนี้ย เอาแล้วถึงตากูแล้วกูไม่ได้แต่งอะไรเลยอะ เฮ้ยผมไม่ได้แต่งอะไรเลยเอาห้าได้ไหม ขอห้าคะแนนเลยได้ไหมอะ อันนี้คนสุดท้ายเหรอ เนี่ยคนสุดท้ายแต่งอะไรอะ แล้วคนสุดท้ายวับไปวับมานี่มันไม่ได้น่าเกลียดเลยเลยเนี่ยเอาไป เอาไปดาวเดียวพอ ดูเหมือนเขาจะแต่งตัวไม่ตรงโจทย์กันหลายคนนะครับ อันนี้ใครเนี่ย แล้วแบกอะไรมาด้วยปะเนี่ย โต๊ะคอมอ่ะโอ้ยใช้ได้ใช้ได้ เอาไปสี่เอาไปสี่ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ แฟชั่นนายก็โอเค เข้ากับแมปดี โอ้ยแล้วคนมันเยอะจังเลยวะเนี่ย เฮ้ยนี่ตัวอะไรตัวจิ๋ว โอ้ยไอ้นุบไอ้นุบแดงเอาไปเลยนุบแดง นุบแดงเอาไปเลยห้าดาว โอ้ยยังไม่จบอีกโอ้โหมันเยอะจัง คนเข้าร่วมกี่คนวะเนี่ย อันนี้ตัวอะไรอ่ะผมมองไม่ออกว่ะ แต่แต่มันก็เท่ดีเอาไปสามแล้วกัน แถมมีเจ้ากรรมนายเวรเกาะหลังด้วย แล้วใครชนะ โอ้โหไอพวกตัวสีแดงเก็บหมดเลยว่ะ ดูดิหนึ่งสองสาม โอ้อันนี้คือผู้เข้าประกวดโอ้แม่งโคตรเยอะเลย อ๋อมันมีแบบไอ้นี่ด้วยใช่ไหม มันมีแบบทีมด้วยว่าเผาไหม้อะไรอย่างนี้แล้วต้องตัวแต่งตัวตาม ตามที่มันกำหนดด้วยใช่ไหม แบบตามโจทย์อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเพราะไอ้ข้างหลังไอ้นี่มันมีเขียนอยู่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยมีบอกว่าเผาไหม้ เออก็ตรงโจทย์อยู่แหละ อืมงั้นเราจะแต่งตัวให้ตรงโจทย์กัน อะไรฆาตกรต่อเนื่องเหรอ อุ้ยฆาตกรต่อเนื่องว่ะ รีบหาทรงผมกัน ถ้าทรงผมฆาตกรต่อเนื่องครับ เอาเป็นฆาตกรต่อเนื่องไงดี นี่นี่ฆาตกรต่อเนื่องก็ต้องมีแบบถุงมือดำๆเว้ย ทรงผมก็ต้องแบบ ทรงผมก็ต้องแบบยังไงอะ ดูเกี้ยวกาดหน่อยเว้ย นี่นี่นี่เป็นไงดูเกี้ยวกาดยัง ดูดูเริ่มดูเกี้ยวกาดอะแล้วก็หนวดขาวต้องมีเว้ย หนวดขาวต้องมี นี่ระดับฆาตกรต่อเนื่องแต่หัวกูมันจะเด่นไปหรือเปล่า แล้วก็มันต้องดูแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อย เอาเลยดีเอาเลยดีฆาตกรต่อเนื่อง ไอ้พวกนี้น่าจะเป็นข้างหลังนะพวกปีกอะไรเงี้ยเฮ้ยหน้าตาฆาตกรต่อเนื่อง นี่นี่ตรงหน้านี้โอ้โห โคตรน่ากลัว เฮ้ยอันนี้อันนี้น่ากลัวกว่าเนี่ย เฮ้ยแต่อันนี้ก็โอเคเฮ้ยเดี๋ยวไปเปลี่ยนทรงผมก่อน ยังพอมีเวลา นี่ทรงผมฟูไหม เอ้ยไม่เอาฟูหลากสีดิทำไมต้องเป็นฟูหลากสีด้วย เฮ้ยเราเราเรา เราเราดูโรคจิตไหม มาดูน่ากลัวไหมผมว่ามันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ ทำไมสีผมผมมันได้ขนาดนั้นวะเนี่ย โอ้ยผมเป็นขาเดียว ฆาตกรต่อเนื่องมันต้องน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนี่มันต้องอย่างนี้เว้ยนี่ แต่กูไม่ชอบสีผมตัวเองเลยตอนเนี้ยแล้วก็เอาผมนี่ออก นี่นี่นี่โอ้ย ไม่ต้องมีผมมากินขาดเลย แล้วก็ไอ้ด้านหลังเอาเลยดีด้านหลัง เฮ้ยเอาเป็นพั่วไหม นี่ดูดูแบบพร้อมฝังเลยนี่พร้อมฝัง เฮ้ยดูดีนะดูดี หกห้าสี่สามสอง หนึ่ง เรียบร้อย มาดูกันว่าผมจะได้กี่กี่ดาว เริ่มกันเลย ยินดีต้อนรับสู่แฟชั่นที่น่าเกลียด อันนี้กรรมการ เฮ้ยคนแรก โอ้ยน่ากลัวอยู่น่ากลัวอยู่ เอาไปสามแล้วกัน แต่มันดูน่ากลัวแค่เสื้อไง โอ้โห อันนี้มันเอ้ยอันนี้มาแนวอลังการจริงเลยอะ เว้ยแต่ก็ดูโอ้ยมันมีมีดด้วยวะเนี่ย โอ้ยเอาไปสี่เลย กูหามีดไม่เจอ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้เห็นไกลๆแล้วก็น่ากลัวนะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ แล้วมันเอามีดกันมาจากไหนวะผมอยากจะรู้ เฮ้ยอันนี้กูดีกว่า โอ้ยตัวผมน่ากลัวอยู่ไม่ต้องถือมีดก็น่ากลัวแล้วดูดิ เนี่ยโคตรน่ากลัว คนต่อไป อะไรอ่ะตัวนิดเดียว อันนี้อันนี้คือเอ่อพวกฆาตกรทั่วไปเลยใช่ไหมเนี่ย ก็โอเคอยู่นะ โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ฆาตกรโหด หนวดเขาลุงลัง มันจะกระสู้ศึกมาแล้วพันศึก ไม่ต้องมาบอกว่าตัวเองเท่เลย อะไรนักวิทยาศาสตร์โรคจิตเหรอ มันไม่เหมือนฆาตกรเหมือนนักวิทยาศาสตร์โรคจิตนะไอ้ไอเนี่ย เต้นมาแต่ไกลเลยพนม เอ๊ะเฮ้ยทำไมเอฟเฟกต์มันเยอะจังแต่มันไม่น่ากลัวเลยอ่ะ โอ้โหไม่ติดเลยแต่เราได้กี่ดาววะเดี๋ยวไปดูดิ เนี่ยตัวกูอยู่นะโอ้ได้ได้ได้สิบเอง ได้สิบเองนี่ก็คือโหลเลยใช่ไหม อ๋อนี่กูโหลเลยโอ้โห ใช่ไหมโหลไหม โอ้ยอ๋อไม่โหลก็ถ้าเกิดใครชอบ แมปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยครับผม ส่วนคลิปหน้าฮะจะเป็นเกมอะไรหรือจะเป็น map อะไรใน Roblox นะครับก็ฝากติดตามนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรือ map อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม แล้วไว้เจอคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม